เจียแหวน
งวดที่แล้ว คืออยู่
คืออยู่
เขาว่าคือคิวอ่ะ
คือ
อืม
หน้าก็
คล้ายๆล่ะ
ถ้า ปูตาถ้าหากว่าคือกันขอรางวัลใหญ่ๆเห็นได้เด้อ เนาะ
คิวนะปึ๊ด
เราคือสิได้ยินอยู่เพราะว่า ช่องรับลมรับเสียงเราใหญ่
อืม
เราที่แล้วมากอะมากจังสิแหละมาขอเราสิแหละ
ได้3 ตัวเนาะ
ได้3โต้ครับงวดที่แล้ว594งวดนี้ขอ3โต้ เห็นไหมครับลอตเตอรี่ที่ผมโชว์เนาะมันผมหาซื้อหาเก่าซีบ่มี
เก่า ได้ 945
มันได้ 945งวดนี้ เอาตรงเลยเด้อปูเด้อ เนี่ยผมซื้อได้ดิผมจะซื้อนี่นะ813กับ513แต่จริงๆมันก็เหมือน315 815คือว่าเอ๊ะ เราไปกลับเอาเองครับเราไปกลับกัน
เลขงูเขียวนำ
เด็กงูเขียวคือ91
อืม งูเขียวกับเก้าเนาะ ตัวเดียว มันคือสิบ่มาทางหลังดอก
โลโบแน่เด้ โบแน่เนาะ
อืม
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ครับ ประมาณนี้ครับตอนแรกว่าจะพาบ้านหนองมาขอโชค
แต่ว่าเห็นเลข
แต่เห็นเลขหลายอย่างครับ ไปทุกคนมาครับ16 สิงหาคม 65ผมกระตกแล้วเสียงดังเนาะขอบคุณครับผมลุ้นเลขไปแล้วกันครับ
หา
513เลย
ได้ ได้คือได้เลยครับ
513หรือ813ครับซึ่งหน้าผากเรา
อืม
แต่อันนี้อยู่ตรงไอ้นี่เนาะ
ตรงที่เรานั่งสมาธิ
อืมงวดที่แล้วเราให้3 ตัวก็บ่ได้ขอเนาะ
งูหยัง
ผมเป็นการทุกคนครับผมเดี๋ยวเราลุ้นเลขโชคครับ
เป็นอะไร ยัง
เอาแบบต้องแปลเด้อปูเด้อ
งวดที่แล้วเห็นที่หน้าผากเราเห็นปะ เลข5เห็นปะ ตาคนเลี้ยงวัวเนี่ยเรามาแนมเห็น เราเห็นเลข42อยู่ข้างเทิง42อยู่ข้างเทิงแล้วก็52อยู่ข้างล่างแล้วก็เลข9อยู่ฝั่งพุ่น เราเห็น 9 4 2แล้วก็52แล้วก็7ข้างหลัง แต่เลขมันออก594
ออกเลขหน้า
3 3ตัวเท่านี้เลย
หืมแต่งวดนี้เห็นเป็นเลข ตัวดำๆเป็นสามอ่ะ
งวดนี้พองูแล้ว เอองูเอองวดนี้13หรือ73นะ
อืม
ตรงหน้าผากบ่
ดำๆหน้าผาก
หรือ15เห็นไหม ดำๆออกเป็นสีเขียวๆเห็นไหม เห็นไหม513บ่หรือ813ชัดบ่ เออ
เห็นไหม เดี๋ยวเห็น
บรรยากาศฝนตกทายบกชัดปานใด
อืม
นี่ไม่มองว่าฝน
ดูตาเราเป็นสีชมพูเนาะ
สีแดง
ตาเราแดงแดง แดงประกายอมชมพู
นะครับฝนตกแห้งแล้วครับ
โอ้ยตามปู่ตาเจีย
มากับความ
เราให้ศาลาพักลบฝนอยู่
ชุ่มเย็นชุ่มฉ่ำตรงนี้ครับผม ถ้าว่าฝนตกว่ามีอุปสรรคครับผมในการทำงาน
คือดำปื้อ
538
536
538
สารยังเกาะ
น่ะ
สาร
ศาลปู่ตา-ตาเจี้ย
ปู่ตาเจี้ย
ปู่ตาเตี้ย
ศาลปู่ตา-ตาเจี้ย
ตาเตี้ย
5 5 3 6บ่หรือ5 7
แปดเลขแปด นู่นไปดูใกล้ๆ
เล็บผมสาร
ไปถือว่าทำแบบกันครับมาแล้วครับ
ปู่ตาเตี้ย
มาส่องเบิ่งนี่ครับ ตอนในกบหน้าเห็นตัวใดก่อน ซึ่งหลักการนะครับ
หนึ่ง ถ้าบ่13ก็15
ตาตาปูเป็นสีชมพูเลย
เออ
เบิ่งนะครับเด้อ เพื่
ดวงไฟดวงมันเนาะ
อเห็นครับ ดวงเงาดวงไฟดวงมันนะครับเนาะผู้ใดเห็นเป็นตัวใดนี่ปั้นขึ้นจากหินครับ ปั้นขึ้นจากหิน
อืม
เป็นก้อนหิน หลวงปู่เพิ่นปั้น นี่ครับ
เห็นเลขบ่ครับ
อืม
5บ่
เรียกอีหยังไอ้กบน่ะ
ดำคือหรือเลย
อืมเรียกอีหยัง
เห็นบ่ดำคือหรือเลย
อืม
สาม
ตรงกลาง
ที่ 3
แม่นบ่มองเดียวกันอยู่บ่
บอกคนละหมอง
นี่
แต่เห็นตัวนี้ป่ะ
นี่นี่เห็นนะ
เออเขาน้องก็เห็นอีกหนึ่ง
แต่เป็น3เนาะ
อืม
3ตรงกลางเนาะพี่
อืม
เห็นไหม
อ๋อ
385บ่
นั่นแหละเห็นเป็น538นะตรงเนี้ยเป็น538
อืม
แต่ว่าโต๊ะข้างๆกันมัน
ถ้าว่าหา38กับหา37เด้อ
เห็นเป็นฤาษีนาง
นี่
ตรงกลางมากกว่า
บ่นี่คันว่ามุมนี่ที่ โตหนึ่งสิเป็น7
นั่นแหละหา38หรือหา37ตัวที่เห็นเป็น8เป็น7ได้
อืม นี่ครับตรงนี้เด้อ
537เนาะ
นี่มองนี่เด้อครับเด้อ โอ้นี่เอามือบังนี่แห้งชัดแห้ง นะ นี่ ชัดแห้ง ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อผู้ใดเห็น
เลขยังนะ
537
537หรือ 531ก็ได้
53 537 531
แต่ว่าหา 3 1ก็ต้องเลขกับหน้าผากเราเด้ที่ว่าเขาเห็น513นะ
อืม
513เนี่ย
ได้ ได้คือได้เลยครับ
513หรือ813ครับซึ่งหน้าผากเราเนี่ย
แต่อันนี้อยู่ตรงไอ้นี่เนาะ
ตรงที่เรานั่งสมาธิ
งวดที่แล้วเราให้3ตัวกับบเด็ขอเนาะ
งูหยัง
มีเขียว
งูเขียว
งูก็คือ
9
จักโต
1ตัว91
เออตัวเดียวเลยเด็กล่าง91แต่ว่าเพิ่นยวงเทิงได้เมื่อกี้ เนาะ
แต่อันนี้ปู่ชอบให้3ตัวเด้
ครับ
แต่ว่าเพิ่นอยู่ตัวเดียวแต่มันก็อยู่ข้างล่างปูอยู่คืออาจจะเป็น91แต่ว่าในหน้าผากปูนี่ยวงเทิงนี่ที่ผมเห็นเนาะ513หรือ813เนาะ แต่ว่าไอ้ในข้างล่างเนี่ย ลองพิจารณาดูครับ อาจจะเห็นมือคือกันเนาะแต่ถ้าเขาตีเป็นหลายเลขมันอาจจะเป็นหลายตัวทุกคนไปแนมเอาดีกว่า
แมน
แต่ว่าเอาที่ชัดๆข้างหน้าผากเราดีกว่านั่นคือนั่นวัน
ไอ้กบหน้าเห็นหยังเกาะ
813 หรือ513
81
813กับ513นั่น
โอ้คือคิวคือเพิ่นแท้
แปลกบ่
แม่นเพิ่งท่วงบ่ทุกคนท่วงเหมือนกันเลย
คิวไอ้กบหน้าคือมาคือ
ขออนุญาตพูดเดี๋ยวนี้
ศาลปู่ตา-ตาเจี้ยบ่
ปู่ตาเจี้ย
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 เลข3โต3โตนี่มันยังหน่อยไปต้องได้ซื้อลอตเตอรี่
ไอ้กบหน้า
6ตัวเลย
6โตเลย
มันเอา6ตัวมันได้หน่อย
ถ้าสมมติว่าถ้าเป็นลูกหลานอะไรเนาะเพราะว่าถ้าสมัยที่เราเป็นลูกหลานอะไรเขาให้ซื้อลอตเตอรี่ยังไง
แมน
เพราะว่าอันนี้เรามาจากสายเขมรนะครับ แต่ว่า
โดยตรง
แมน
ฝนกระตก ฝนตกพัก มันมาเริ่มในส่วนตัวที่3ครับผม น้ำเริ่มไหลเข้ามาในศาลนะครับ ศาลหน่อยเข้ามา
น้ำท่วมศาล
มารอลุ้นเลขธูปกันมา เอาน้ำออกจากศาลนะครับ น้ำท่วม
น่าบอกคุณบอกเป็นนะ
เดี๋ยวอยากได้ฝนบอกผมด้วยครับ
มันตรงอย่างกบหน้าหรือบ่
ผมไปตรงไหนฝนตกบอกหัน
ฝนตกเพราะกบ มันร้อง
โอบโอบ โอ้ย แน่มันแหคือกันแฮะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นเลขธูปตัวที่สามครับ
คืออยู่ร้อย
เออ
คือคักคือแน่เนาะโอ้ยน่ะ